คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำเกี่ยวกับมังงะโบรูโตะตอนที่ หกสิบห้า เป็นตัวเต็มนะครับผมอย่างที่เพื่อนๆเนี่ยได้รอคอยกันมาอย่างเนิ่นนานนะครับผมกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบ กว่าจะได้รู้เนื้อเรื่องแบบเต็มๆนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมผมต้องขอบอกพี่ท่านหนึ่งนะครับผมที่มาเตือนในเรื่องของการใช้รูปภาพให้กับผมนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมได้เห็นแล้วนะครับที่พี่เนี่ยเอาไปโพสต์นะครับผมและผมเนี่ยก็ไม่ได้เฉยเมยนะและผมเนี่ยได้ไปโพสต์เกี่ยวกับรายละเอียดนะครับผมไว้ในชุมชน YouTube แล้วแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นภาพให้ดูใครสงสัยก็ลองไปอ่านดูได้นะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ที่เขาเตือนผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้ามาต่อในเนื้อเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับผมต้องย้อนกลับไปในตอนที่ หกสิบสี่ เล็กน้อยนะครับผมภาพโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างโค้ชแล้วก็ตัวของโบรูโตะใช่ไหมและก็ในช่วงกลางๆเรื่องหรือว่ากลางๆตอนนะครับตัวของนารูโตะเนี่ยก็กำลังจะมาหาโบรูโตะนะครับผมแล้วก็ในช่วงสุดท้ายเลยอยู่ๆโบรูโตะเนี่ยก็เกิดอาการอะไรก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งเปิดมาในตอนแรกของตัวมังงะโบรูโตะตอนที่ หกสิบห้า เนี่ยก็จะเป็นอาการบาดเจ็บของโบรูโตะอยู่นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะทรมานจากอาการนี้มากนะครับผมและส่วนคาวากิเองเนี่ยที่เขาเห็นสถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับผมตัวเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะตกใจด้วยเช่นกันส่วนโค้ชเองเนี่ยก็เฉยๆกับสถานการณ์นี้นะครับผมทางด้านตัวของคาวากินั้นเนี่ยเขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาเลยนะครับว่าไอ้บ้าอย่าบอกนะว่ามันเนี่ยเป็นผลข้างเคียงของยาพวกนั้นโบรูโตะและหลังจากที่เขาพูดอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับผมทางด้านตัวของโบรูโตะเนี่ยก็ยังเจ็บอยู่นะครับผมเจ็บจนถึงขั้นที่เรียกได้ว่าตัวของเขานั้นเนี่ยรู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยเหมือนภาพเนี่ยมันจะมีการหยุดไปนะครับผมภาพโดยรอบๆนะไม่ว่าจะเป็นคาวากิโค้ชเนี่ยเหมือนกับอยู่นิ่งๆไปนะครับและตัวของโบรูโตะเองเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าจะนึกขึ้นมานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะและหลังจากนั้นนะครับผมทางด้านตัวของโมโมชิกิเนี่ยก็ได้ปรากฏขึ้นมานะครับผมและเขาเนี่ยก็ได้นั่งอยู่บนต้นไม้ซึ่งในจังหวะที่โมโมชิกิปรากฏตัวขึ้นมานั้นเนี่ยเขาก็ได้โดดลงมานะครับและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดกับตัวของโบรูโตะไว้ว่าแม้ว่านายเนี่ยจะหยุดการดำเนินการของคามะด้วยยาเพียงเล็กน้อยนั้นเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่การหยุดชั่วคราวเท่านั้นนะครับผมซึ่งหลังจากที่ตัวของโมโมชิกิเนี่ยพูดในทำนองนี้เสร็จนะครับโบรูโตะเขาก็พยายามที่จะหันไปมองนะครับว่าใคร พอเขาหันไปมองปุ๊บเนี่ยแล้วเขาเห็นเป็นโมโมชิกิเนี่ยเขาก็แบบรู้สึกอึ้งนะครับผมทางด้านโมโมชิกิเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดกลับมาต่อนะครับว่าสวัสดีอีกครั้งเจ้าเด็กโง่เอ้ยและหลังจากนั้นนะครับผมทางด้านโบรูโตะเนี่ยก็เลยได้พูดสวนกลับไปว่าแกโมโมชิกิและต่อมาทางด้านตัวของโบรูโตะเองเนี่ยเขาก็เลยได้นึกต่อนะครับว่านั่นไม่ดีเลยฉันขยับตัวไม่ได้นะครับผมซึ่งในจังหวะนั้นเองเนี่ยภาพทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะถูกแช่แข็งหรือว่าจะถูก stop ไว้ตรงนั้นเลยนะครับผมซึ่งตัวของโบรูโตะเนี่ยก็เลยได้มีการนึกต่อไปอีกนะครับว่าไม่ใช่เพราะว่าฉันเนี่ยใช้กำลังหรือจักระจนหมดรู้สึกเหมือนว่าเวลาเนี่ยมันจะหยุดเดินและหลังจากที่ตัวของโบรูโตะนึกในทำนองนี้นะครับเขาก็เลยได้ย้อนกลับไปคิดถึงตอนที่เขาเนี่ยจัดการโมโมชิกิได้นะครับผมเวลาเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้นึกต่อนะครับว่าสิ่งนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวันนั้นหลังจากที่ฉันจัดการโมโมชิกิได้ไปแล้วมีแนวโน้มว่าเมื่อเขาฝังอักขระคามะในตัวฉันนะครับผมซึ่งก็จะหมายถึงในตอนที่เขาถูกฝังอักขระคามะนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านโมโมชิกิเนี่ยก็มีการหันไปหาโค้ดเล็กน้อยนะครับผมแต่โค้ดเนี่ยก็ยังเป็นภาพที่แบบว่าหยุดนิ่งอยู่นะครับโมโมชิกิเนี่ยก็เลยได้พูดออกมานะครับว่าขยะคาระไร้ค่าเขามีต้นไม้เทพเจ้าหรือสิบหางอยู่กับเขาใช่ไหมช่างเป็นโอกาสที่ดีที่ฉันจะฆ่าเขาและต่อมาทางด้านโมโมชิกิเนี่ยก็เลยได้สั่งตัวของโบรูโตะไปนะครับว่าถอยไปไอ้หนูน้อยและหลังจากที่ตัวของโมโมชิกิเนี่ยพูดอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับร่างของโบรูโตะเนี่ยก็ได้มีการลุกขึ้นมานะครับพอลุกขึ้นมาเสร็จเนี่ยก็ได้มีการกระโดดตีลังกาแล้วก็พุ่งตรงไปหาโค้ดนะครับผมแล้วก็ปรากฏขึ้นมาเป็นโบลูชิกินะครับผมที่ณตอนนี้เนี่ยก็เป็นลักษณะเหมือนกับที่เราเนี่ยได้ spoil ไปเลยนะครับว่าเป็นการที่ว่าตัวของเขาเนี่ยเขาหักนะครับแล้วก็ปลอกคอเนี่ยหรือว่ากระบังหน้าผากเนี่ยลงมาอยู่ตรงคอนะครับผมซึ่งตัวของคาวากิเองเนี่ยเขาก็เรียกนะครับว่าโบรูโตะและส่วนโค้ดเองเนี่ยเขาก็เรียกเหมือนกันนะครับว่าโมโมชิกินะครับผมและในจังหวะที่เขาพูดว่าโมโมชิกิเนี่ยทางด้านตัวของโบรูชิกิเนี่ยก็ได้ใช้กระสุนวงจักรนะครับผมบอลยักษ์เนี่ยอัดไปใส่โค้ดนะครับผมและทางด้านโค้ดเองเนี่ยหลบได้ซึ่งพอโค้ดมันหลบได้เนี่ยก็ปากดีขึ้นมาเลยนะครับผมโค้ดเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าพลังทำลายล้างที่ไร้สาระแตกต่างจากการควบคุมคามะของโบรูโตะโดยสิ้นเชิงนี่คือพลังของโอซึซึกิที่แท้จริงไม่แปลกใจเลยที่โบโลเนี่ยไม่มีโอกาสชนะซึ่งพอตัวของโค้ชเนี่ยพูดในทำนองนี้เสร็จนะครับผมทางด้านตัวของโบรูชิกิเนี่ยก็ได้หันกลับมานะครับแล้วก็ได้พูดกับเขาว่าแกเองก็จะเหมือนกันไอ้โง่ และแกเนี่ยก็จะได้รู้เร็วๆนี้ว่าโอกาสชนะเนี่ยไม่มีนะครับผมหลังจากที่ตัวของโบรูชิกิเนี่ยพูดอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับภาพเนี่ยมันได้ตัดมาที่หมู่บ้านโคโนฮะนะครับผมแล้วก็อยู่ที่สำนักงานโฮคาเงะซึ่งตัวของอามาโดะเนี่ยเขาได้มีการพูดคุยกับซาอิไปนะครับว่าคาวากิเจอกับโค้ชแล้วงั้นเหรอนายรู้ได้ยังไงและตัวของซาอิเนี่ยก็เลยได้สวนกันมาเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยได้ยืนยันจักระที่ไม่รู้จักกับโบรูโตะสัญญาณเนี่ยบ่งบอกว่าพวกเขาเนี่ยกำลังต่อสู้กันมันจะเป็นใครไปได้อีกล่ะนอกจากโค้ชหลังจากที่ซาอิพูดเสร็จเนี่ยอามาโดะก็เลยได้พูดสวนกันมาเลยนะครับว่าเขาไม่ควรมีความสามารถในการรับรู้ใดๆนั่นมันเร็วเกินไปเขาพบคาวากิได้ยังไงหลังจากที่ตัวของอามาโดะพูดอย่างนี้นะครับผมทางด้านตัวของซูมิเระหรือว่าคาเคซูมิเระของเราเนี่ยเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมาว่าอาจจะมีพันธมิตรที่ทำงานร่วมกับเขาเหมือนกับคนนอกนะครับผมหลังจากที่ตัวของซูมิเระเนี่ยพูดออกมาในทำนองนี้นะครับทางด้านอามาโดะเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับไปเลยนะครับว่าฉันจะไม่ลดความเป็นไปได้ของการที่มันจะเกิดขึ้นแต่ไม่มีใครที่มีทักษะเช่นนั้นเท่าที่ฉันรู้นะหลังจากนั้นนะครับผมซาอิเนี่ยเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมาในบทสนทนาว่าไม่ว่าในกรณีใดๆเราควรมองว่าการพบโค้ชนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีโดยพิจารณาถึงปัญหาที่พวกเราเนี่ยพยายามตามหาเขาและท่านรุ่นที่เจ็ดเนี่ยก็มุ่งหน้าไปที่นั่นแล้วตราบใดที่เราเนี่ยสามารถกำจัดโค้ชออกไปได้การมีอยู่ของพันธมิตรก็ไม่สำคัญนายฟังอยู่หรือเปล่าหรือหูของนายเนี่ยอุดตันไปด้วยน้ำผึ้งนะครับผมหลังจากที่ตัวของซาอิเนี่ยพูดในทำนองนี้เสร็จนะครับอามาโดะเนี่ยเขาก็แบบเหมือนเฉยเมยแล้วก็แบบดูดบุหรี่ชิลไปนะครับผมทางด้านซูมิเระเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะสังเกตอาการของตัวอามาโดะอยู่และอามาโดะเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะนึกขึ้นมานะครับว่าเอาละคาวากิเรามาไกลถึงขนาดนี้แล้วอย่าพึ่งโมโหสิหลังจากนั้นเนี่ยภาพได้ตัดมาที่ตัวของโบรูชิกิครั้งที่ตอนนี้เนี่ยก็ใช้กระสุนวงจักรอยู่นะครับผมที่ปล่อยใส่โค้ชนะครับผมอยู่เรื่อยๆแล้วโค้ชเนี่ยก็หนีได้อยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ทางด้านเอด้าเองเนี่ยก็เลยได้พูดแทรกขึ้นมาในจังหวะที่โค้ชเนี่ยกำลังหนีตายแบบตีนแตกอยู่นะครับเอด้าเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าโค้ชคุณอาจจะต้องล่าถอยออกมานะไม่มีทางที่คุณเนี่ยจะสู้กับคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังได้หรอกหลังจากนั้นนะครับผมตัวของภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ตัวของคาวากิแล้วก็โบรูชิกินะครับผมที่ณตอนนี้เนี่ยโบรูชิกิเนี่ยได้มีการเหลียวหลังมามองตัวของคาวากิและในจังหวะนั้นเองเนี่ยโค้ชมันก็ได้โผล่ขึ้นมาจากด้านหลังนะครับแล้วก็พยายามที่จะเอาตัวคาวากิไปโบรูชิกิก็ได้ตั้งท่านะครับผมพร้อมที่จะใช้กระสุนวงจักรอีกครั้งหนึ่งซึ่งโค้ชเนี่ยได้มีการพูดขึ้นมานะครับว่าว้าวนั่นไงคุณก็ต้องการผลไม้จักระด้วยเหรอโมโมชิกิจากนั้นเนี่ยคุณจะต้องใช้เขาเป็นเครื่องสังเวยโดยเขาเนี่ยเป็นโอซึสกิเพื่อที่จะเลี้ยงสิบหางคุณเนี่ยอาจจะต้องเสียใจเพราะว่าฉันเนี่ยกำลังจะพาเขาไปด้วย แต่ตรงนี้เนี่ยคงจะเป็นเรื่องส่วนตัวของฉันคงบอกคุณไม่ได้นะถึงจะเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นเกียรติที่ได้พบกับท่านนะท่านโอซึซึกิโมโมชิกิและหลังจากที่ตัวของโค้ชเนี่ยพูดในทำนองแบบว่ายั่วยุตัวของโมโมชิกินะครับผมทางด้านโมโมชิกิเนี่ยจากเมื่อกี้ใช้ฝ่ามือที่จะใช้กระสุนวงจักรขนาดใหญ่เขาก็เปลี่ยนมาเป็นใช้นิ้วนะครับผมแล้วก็ปรับขนาดกระสุนวงจักรเนี่ยให้มันเหลือเล็กลงเหมือนกับเป็นลูกกระสุนปืนหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ยิงไปใส่โค้ชนะครับผมพอเขายิงไปใส่โค้ชเนี่ยด้วยความที่ว่ามันน่าจะเร็วมากนะครับโค้ชเนี่ยหลบไม่ทันนะครับมันก็เลยโดนเข้าไปที่ตรงหัวไหล่ซึ่งทำให้โค้ชเนี่ยหลุดออกจากคาวากินะครับและโค้ชเองเนี่ยก็ดูแค้นมากซึ่งโค้ชเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาอะไรนะและหลังจากนั้นนะครับผมทางด้านคาวากิพอหลุดออกจากโค้ชแล้วเนี่ยเอด้าด้วยความเป็นห่วงโค้ชก็เลยเรียกไปนะครับว่าโค้ชแต่ทันใดนั้นเองโบลูชิกิของเราเนี่ยก็ได้พุ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็ถีบเข้าไปที่หน้าโค้ชหนึ่งทีด้วยการคว้าตัวคาวากิไปด้วยนะครับผมหลังจากที่โค้ชกระเด็นไปเนี่ยโบลูชิกิเนี่ยก็เลยได้มีการพูดขึ้นมานะครับว่าคามะอะไรของแกวะขำวะแกไม่สามารถดูดซับวิชานินจาได้ใช่ไหมไอ้ขยะหลังจากที่โบลูชิกิพูดอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับผมทางด้านเอด้าเนี่ยเขาก็เลยได้พูดกับโค้ชมาเลยนะครับว่าโค้ชนายได้ยินฉันไหมและหลังจากนั้นนะครับผมตัวของโบลูชิกิเนี่ยเขาก็ลากคาวากิกลับนะครับผมและคาวากิเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าไอ้บ้าเอ้ยตัวของโบลูชิกิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าไปกันเถอะเดี๋ยวก่อนนั่นไม่ใช่วิธีที่จะพูดกับคนที่ช่วยชีวิตนายนะทำตัวดีๆหน่อยเซไม่งั้นเนี่ยฉันจะหักแขนหักขาแกให้หมดแล้วก็หุบปากซะน่ารำคาญเว้ยและหลังจากที่ตัวของโบลูชิกิเนี่ยเขาพูดในทำนองนี้เสร็จนะครับผมคาวากิเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นเด็กหัวดื้อหัวรั้นอยู่แล้วนะครับก็พุ่งเข้ามาใส่ตัวของโบลูชิกินะครับโดยเปลี่ยนแขนของเขาเนี่ยให้เป็นอาวุธนั่นเองแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้กับโบลูชิกิได้ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าในตอนนั้นเองเนี่ยโบลูชิกิสามารถที่จะถีบเขากลับไปได้แบบ easy มากๆนะครับผมและหลังจากที่ตัวของคาวากิล้มเนี่ยเขาก็ได้เดินไปเหยียบตรงแขนนะครับผมที่จะเกือบถึงข้อศอกอยู่แล้วนะครับผมและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าไอเด็กอวดดีเอ้ยได้สิลองของใช่ไหมจัดให้ครับตามที่ต้องการเลยและหลังจากที่ตัวของโบลูชิกิพูดอย่างนี้เสร็จเนี่ยเหมือนเขาจะลงแรงไปแล้วนิดนึงนะครับผมแต่ทันใดนั้นเองเนี่ยเงาของเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะถูกวิชาของชิกามารุนะครับผมแล้วก็ในจังหวะเดียวกันตัวของนารุโตะเนี่ยก็พุ่งเข้ามาคว้าตัวของคาวากิไปโบลูชิกิเนี่ยถึงกับเอ่ยขึ้นมาเลยนะครับว่าโฮคังเงะและหลังจากนั้นนะครับผมตัวของคาวากิเนี่ยก็เรียกออกมาเหมือนกันว่าท่านรุ่นที่เจ็ดต่อมาทางด้านชิกามารุเองที่ตอนนี้เนี่ยกำลังตึงตัวของโบลูชิกิไว้เนี่ยเขาเลยได้พูดขึ้นมาว่า โบรูโตะอาละวาดอีกแล้วเหรอบ้าเอ้ยและหลังจากนั้นนะครับเขาก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าน่ารำคาญจริงๆและในทันใดนั้นเองนะครับตัวของโบรูชิกิเนี่ยเขาก็ได้ดูดซับนะครับผมกระถางเงาเลียนแบบของชิกามารุเนี่ยเข้าไปนะครับผมและทำให้ตัวของชิกามารุเนี่ยพูดขึ้นมาต่อนะครับว่าไอ้บ้าเขาดูดซับมันอีกแล้วเหมือนครั้งที่แล้วเลยและต่อมานะครับทางด้านเอด้าเองเนี่ยที่กำลังมองดูสถานการณ์เนี่ยเขาก็เลยได้พูดกับโค้ชนะครับว่าและตอนนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วนายกำลังคิดจะทำอะไรโค้ชฉันคิดว่าคุณเนี่ยควรหยุดแค่นี้และถอยกลับมาทางด้านโค้ชเองเนี่ยที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับไปว่าเบอร์สองของหมู่บ้านโคโนฮะก็มาด้วยนาราชิกามารุก็อยู่ที่นี่ด้วยน่าสนใจน่าสนใจและหลังจากนั้นนะครับผมก็ตัดภาพมาที่คาวากิแล้วก็ตัวของนารุโตะซึ่งนารุโตะเนี่ยเขาได้พูดกับคาวากิไปว่านายโอเคไหมคาวากิโบรูโตะเป็นอะไรไปไอสารเลวโมโมชิกินั่นควบคุมร่างของเขาอีกแล้วเหรอและต่อมานะครับทางด้านของคาวากิเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับไปโดยที่ใช้อารมณ์โมโหร่วมเข้าไปด้วยนะครับว่าฉันไม่โอเคเลยทำไมคุณต้องมาที่นี่ด้วยนารุโตะเองก็เลยได้เรียกไปนะครับว่าคาวากิและต่อมานะครับทางด้านคาวากิเนี่ยก็เลยได้พูดต่อว่าหนีไปรีบไปซะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะถูกฆ่าได้และหลังจากที่ตัวของคาวากิพูดอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับนารุโตะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดกลับมาเลยนะครับว่าฉันเนี่ยซาบซึ้งที่นายเนี่ยเป็นห่วงนะแต่ฉันเนี่ยเป็นโฮคาเงะฉันไม่สามารถที่จะวิ่งหนีจากศัตรูที่คุกคามหมู่บ้านฉันได้และหลังจากนั้นนะครับคาวากิก็เลยได้สวนกลับมาว่าไม่นะท่านรุ่นที่เจ็ดและต่อมานะครับทางด้านโค้ชเองเนี่ยก็ได้เข้าไปล็อกตัวชิกามารุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับกรงเล็บเนี่ยจ่อที่คอหอยเลยซึ่งตัวของนารุโตะเนี่ยก็เลยได้ลั่นปากไปนะครับว่าชิกามารุและหลังจากที่ตัวของนารุโตะพูดไปแบบนั้นนะครับทางด้านโค้ชเองเนี่ยก็เริ่มออกคำสั่งแล้วนะครับโค้ชเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่า อย่าทำอะไรกระทันหันนะโฮคาเงะฟังนะถ้านายก้าวแม้แต่ก้าวเดียวฉันจะกระชากคอของเขาและฆ่าเขาซะและหลังจากนั้นนะครับผมตัวของนารุโตะเนี่ยก็เลยได้พึมพำออกมาว่าไอสารเลวเฮ้ยและหลังจากนั้นนะครับผมตัวของชิกามารุที่ณตอนนั้นเนี่ยเป็นตัวล่อหรือว่าเป็นตัวประกันอยู่เนี่ยเขาเลยได้พูดออกมานะครับว่าบ้าจริงฉันเนี่ยละอายใจจริงๆฟังนะนารุโตะอย่าสนใจมันจัดการเขาได้เลยไม่ต้องสนใจฉันและหลังจากนั้นนะครับชิกามารุเนี่ยก็เลยได้มีการพูดต่อว่าฉันรู้ว่ามันเสี่ยงแต่เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนายต้องทำให้ดีที่สุดและต่อมานะครับทางด้านตัวของโค้ชเนี่ยก็เลยได้สวนกลับไปเลยนะครับว่าหุบปากหรืออยากจะให้ฉันเนี่ยฆ่านายดีล่ะฮะและหลังจากนั้นนะครับชิกามารุเนี่ยก็เลยได้มีการท้าทายด้วยว่าแน่นอนไม่มีปัญหา จะทำอะไรก็ทำอย่าช้าเร็วๆด้วยและต่อมานะครับผมทางด้านนารูโตะเนี่ยที่ไม่มีทางเลือกเนี่ยก็ยืนเฉยใช่ไหมแล้วก็ตัวของโบรูชิกิเนี่ยมันก็เลยได้แทรกขึ้นมานะครับผมกลางบทสนทนาว่าน่าหลงไหลฉันเนี่ยคิดว่าฉันเนี่ยจะช่วยนายนะโค้ชนั่นคือการฆ่าโฮคาเงะยังไงล่ะเพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นตัวปัญหาของฉันเหมือนกันและหลังจากนั้นนะครับผมทางด้านโค้ชเนี่ยที่ได้ยินแบบนี้เสร็จแล้วนะครับผมตัวของเขานั้นเนี่ยก็แบบฮะแล้วเขาก็เงียบไปพักหนึ่งนะครับแล้วเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าด้วยความยินดีครับนายท่านและหลังจากที่ตัวของโค้ชพูดอย่างนี้เสร็จตัวของโบรูชิกิเนี่ยก็ได้ตั้งท่าที่จะใช้กระสุนวงจักรอีกแล้วนะครับผมใช้ได้นี่ใช้ใหญ่ใช้ไม่หยุดเลยทีเดียวและต่อมานะครับทางด้านชิกามารุเองเนี่ยเขาก็เลยได้ตะโกนไปนะครับว่าไอ้บ้าเฮ้ยนารูโตะสู้พวกมันดิมันเป็นทางเลือกเดียวและต่อมานะครับผมตัวของนารูโตะเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะยังไม่ทำอะไรคาวากิเนี่ยเห็นอย่างนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้พุ่งเข้าไปนะครับผมหาตัวของโบรูชิกิซึ่งตัวของนารูโตะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าคาวากิหยุดเดี๋ยวนี้นะครับผมตัวของคาวากิก็ไม่ฟังแล้วก็ได้พุ่งเข้าไปแล้วก็เป็นฉากเดิมเลยนะครับโดนถีบกลับมาแบบง่ายดายนะครับผมแล้วก็ลงไปกองกับพื้นนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยโค้ชเนี่ยก็เลยได้มีการพูดต่อนะครับว่าอย่าขยับนะโฮคาเงะคุณเนี่ยต้องการให้เขาตายใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เลยนะถ้าขยับอ่ะและต่อมานะครับผมทางด้านตัวของนารูโตะเนี่ยเขาก็เลยได้พึมพำออกมาอีกแล้วว่าไอ้บ้าฉันจะทำยังไงดีและหลังจากที่ตัวของนารูโตะพึมพำอย่างนี้เสร็จนะครับผมตัวของโบรูชิกิเนี่ยก็ได้แทรกขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมชอบยุ่งเวลาคนอื่นเขาคุยกันจริงๆพูดขึ้นมาว่าลุกคาดแล้วครับท่านโฮคาเงะลาก่อนนะไม่ว่านายเนี่ยจะแข็งแกร่งแค่ไหนจุดจบมักจะน่าสมเพชเสมอนะและหลังจากที่ตัวของโบรูชิกิเนี่ยพูดอย่างนี้เสร็จเนี่ยเขาก็ได้ตั้งท่าที่จะใช้กระสุนวงจักรบอลยักษ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยได้ปล่อยไปใส่ตัวของนารูโตะซึ่งชิกามารุเองเนี่ยก็เหมือนแบบว่าตะโกนเรียกนะครับว่านารูโตะและต่อมานะครับผมทางด้านตัวของโมโมชิกิหรือว่าโบรูชิกิของเราเนี่ยก็สัมผัสได้นะครับว่าไอตัวกระสุนวงจักรที่ได้มีการปล่อยไปใส่นารูโตะเนี่ยมันถูกดูดนะครับผมซึ่งเขาก็เลยได้มีการนึกขึ้นมาว่ามันกำลัง ถูกดูดซับอยู่และหลังจากที่ตัวของโบรูชิกิคิดอย่างนี้นะครับภาพก็ได้มีการตัดไปที่หน้าของอามาโดะที่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังพูดนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวของคาวากิที่เขาย้อนนึกถึงคำพูดของอามาโดะนะครับว่ามันคือความไร้อำนาจที่ทำให้นายโกรธหรือความโศกเศร้าของการสูญเสียคามะกันแน่นายจะได้รับมันด้วยตัวของนายเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออิชิกิจากไปแล้วพลังใหม่ในรูปแบบของอัคระคามะที่เป็นในรูปแบบอาวุธล้วนๆนะครับผมมันก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นนะครับว่าคาวากินะตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีลวดลายของอัคระคามะเนี่ยขึ้นมาตามเนื้อตามตัวแล้วนะครับผมและภาพเนี่ยได้ตัดมาอีกทีนึงก็คือคาวากิเนี่ยลายเต็มตัวเลยนะครับแล้วก็มีเขางอกนะครับผมเหมือนอิชิกิด้วยแต่ ยังไม่โค้งมารอบหัวนะครับผมอยู่ประมาณกลางๆหัวอยู่ก็เหมือนเป็นแบบเด็กน้อยอยู่นะครับผมถ้าโตแล้วอาจจะรอบหัวนะครับผมแต่ตอนนี้เด็กน้อยก็เอาแค่กลางหัวพอหลังจากนั้นเนี่ยนารูโตะก็เลยพึมพำออกไปแล้วก็เรียกว่าคาวากิและต่อมานะครับทางด้านตัวของคาวากิเองเนี่ยเขาก็ดูเหมือนว่าจะเก๊กท่าหล่อในการดูดซับนะครับผมคาถาของตัวของโบรูชิกินะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโค้ชเนี่ยที่ยืนดูสถานการณ์นั้นนะครับเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเป็นไปไม่ได้หรอก นั่นมันเป็นไปไม่ได้หรอกเกิดอะไรขึ้นนะครับผมแล้วก็จบไปนะครับผมกับท่าที่ตัวของคาวากิเนี่ยเอามือลงแล้วเรียบร้อยแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าดวงตาของเขาเนี่ยจะมีสามเหลี่ยมแล้วก็เฉียงขึ้นไปทางด้านซ้ายด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเท่มากๆนะครับผมสำหรับหน้าสุดท้ายของมังงะโบรูโตะซึ่งก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับส่วนรายละเอียดที่เราจะคุยกันเนี่ยก็ไว้ไปคุยในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วแล้วรู้สึกว่าผมมีอะไรตกหล่นไปยังไงหรือว่าแปลไม่รู้เรื่องตรงไหนแปลผิดตรงไหนเนี่ยสามารถบอกได้นะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยผมก็มีการใส่ feel ใส่อารมณ์เข้าไปด้วยนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนในมังงะทุกคำพูดนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ถ้าไม่ถูกใจใครต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.